นี่คือช่องกันยา Entertainment ในการถ่ายทำลมแรงเมื่อประมาณ 30 นาทีที่ผ่านมา ต้นยูคายักษ์ใหญ่ริมคลองฝั่งซอยสวัยประชาราษฎร์ 14 ได้หักโค่นตัดสายไฟขาด อันตรายมาก นี่คือฝั่งติดสะพาน ข้ามระหว่าง ใกล้ปั๊มปตท. สายไฟ ต้นยูคาใหญ่ ทับสายไฟเส้นขาด ซอยไฟประชาราษฎร์ 14 ต้นไม้ยูคาต้นใหญ่ทับสายไฟขาดริมคลอง กระบังซอยสวัยประชาราษฎร์ 14 นี่คือช่องกันยา Entertainment เป็นผู้ถ่ายทำตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ยังทับอยู่ นี่คือตึกสแตนเลส กับร้านชบา เส้นทางลัดระหว่าง ริมคลองทำใหม่ ต้นยูคาใหญ่หักตัดสายไฟเส้นทางริมคลองขาด จากกันยา Entertainment ผู้ถ่ายทำช่องในครั้งนี้ ซอยสวัยประชาราษฎร์ 14 ซอยปูเปเล่ ต้นไม้ใหญ่ตัดต้นยูคา ตัดสายไฟขาด ลมแรงมาก อยู่มา 12 ปีไม่เคยลมแรงเท่านี้ ต้นยูคาใหญ่ประมาณ ผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซน ทับบ้าน คนแต่ไม่มีใครเป็นอะไร นี่คือการถ่ายทำของช่องกันยา Entertainment วันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ต้นไม้ใหญ่ต้นยูคายักษ์ ทับสายไฟเส้นริมคลอง ซอยปูเปเล่ขาด ตึกสแตนเลสดับสนิทหมดเลยซอยสวัยพระราช 14 ดับมั่งติดมั่ง